สวัสดีปีใหม่ครับท่าน สวัสดีปีใหม่ครับคุณพ่อ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ดีใหม่ครับผม โอ้
ปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่จ้าเอาแม่เลยสวัสดีปีใหม่
นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ช่างทุกคนแล้วก็มีผมแล้วก็ครอบครัว เอาอายุมารวมกัน <laughs> แล้วก็พิมพ์เป็นตัวเลขมาว่า อายุรวมกันทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ คนที่ตอบถูกมีรางวัลให้ครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยถามว่าเพื่อนอายุเท่าไหร่ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นความลับนะครับ นับตามปีเนาะนับถึงปี2565นะครับ เดือนไม่ถึงก็ช่างเรานับตามปีพศโอเคครับ เป็น กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะมอบ คืนให้กับพี่น้องนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับท่าน สวัสดีปีใหม่ครับคุณพ่อ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ดีใหม่ครับผม
ปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่จ้าเอาแม่เลยสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ